องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา ไปติดตามการดำเนินงานโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาและโรงเรียนเครือข่าย ด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยโรงเรียนบ้านห้วยยาง อำเภอบ้านโคก เปิดสอนชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน เก้าสิบแปด คน โรงเรียนขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาสู่การปฏิบัติจริง ผ่านรูปแบบ สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์สำหรับพัฒนาคุณภาพครู คุณภาพนักเรียนและการบริหารจัดการ เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ โรงเรียนบ้านบ่อเบี้ย เปิดสอนชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน แปดสิบหก คน โดยมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ส่งเสริมสติปัญญาสังคมอารมณ์ให้เหมาะสมตามวัย และมุ่งจัดการเรียนรู้เชิงรุก เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์ ให้ผู้เรียนฝึกใช้กระบวนการคิดและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรทางการศึกษา รวมถึงการพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ ตลอดจนส่งเสริมให้ยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรม ผ่านการจัดห้องเรียนคุณธรรมเพื่อให้มีจิตสำนึกประพฤติตนให้เป็นคนดี มีระเบียบวินัย สามารถนำไปปรับใช้ได้ในอนาคต โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ส่วนโรงเรียนบ้านห้วยลึก อำเภอฟากท่า เป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรม เปิดสอนชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ดำเนินการเรียนการสอนตามแผนการศึกษาของโครงการ ส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิชาการควบคู่คุณธรรม เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตทักษะอาชีพผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิ ปลูกผักไร้ดิน และทักษะอาชีพบาริสต้า เพื่อฝึกให้เด็กมีวินัย มีคุณธรรม จริยธรรม มุ่งสู่โรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้นักเรียนสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สามารถเอาตัวรอดในการดำเนินชีวิตได้ รวมทั้งส่งเสริมทักษะด้านกระบวนการคิดด้วยจินตคณิต เพื่อเพิ่มไหวพริบและสมาธิให้เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้และเด็กปกติ มีการพัฒนาศักยภาพบุคลากรที่สอดแทรกหลักคุณธรรมจริยธรรมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา สนองพระราชปณิธานในการสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม และที่โรงเรียนบ้านห้วยคอม อำเภอน้ำปาด เปิดสอนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สองร้อยสามสิบ คน โรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ มีการปรับปรุงหลักสูตรตามรูปแบบ สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์ของโครงการกองทุนการศึกษาที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อเป็นการปลูกฝังวินัยและคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียนได้ง่าย โดยมีแกนนำนักเรียนในการจัดการพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของเพื่อนนักเรียน นอกจากนี้ยังส่งเสริมทักษะทางวิชาการและอาชีพแก่ผู้เรียน โดยยึดความสนใจของผู้เรียนเป็นหลัก เพื่อให้สามารถบริหารจัดการเวลา และมีความสุขทุกครั้งที่มาโรงเรียน